ภูถาวรหมายเลขแปดราชนศักดิ์บัวระกา
ด้วย
หมายเลข
กัปตันทีมหมายเลขหกจักรีบูรพา
ขึ้นนะครับ ผู้สินครับพงษ์ดนัยสัสดีครับให้สัญญาณ เป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นทีมเยือนครับเมืองเลยยูไนเต็ดครับที่เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบอลนั้นอยู่ที่อุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับ
เปิด
มณชัยฝัก
ลุ้นเตะมุมลุ้น ประตูอีกครั้งหนึ่งของทีมเยือนครับ เมืองเลยยูไนเต็ดครับโดย สายปั่นโค้งๆนะครับศิรวิทย์ภูถาวรกัปตันทีมจังหวะนี้ครับว่ายังไงครับ เอาครับชิงมงออกมา อุ้ย เรียบร้อยครับ
หน้าแล้วฮะ
สองประตู
ทางด้านของ โซโอมาเอนะครับจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินครับก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับใน สี่สิบห้า นาทีในครึ่งเวลาแรกครับ ฟุตบอลกองสลากพลัสลีก ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับอุบลคุณพัฒน์เอฟซีเจ้าบ้านตามหลังเมืองเลยยูไนเต็ดทีมเยือนอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับ ครับตัดกลับมาที่สนามแข่งขันฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ ฟุตบอลกองสลากพลัสลีก โซนภาคตะวันเฉียงเหนือนะครับอุบลคุณพัฒน์เอฟซีและก็เมืองเลยยูไนเต็ดครับ เกมการแข่งขันครึ่งหลังเริ่มขึ้นนะครับคืนหลังมาที่ดาวิดบยีฮา
ยังไม่ได้ครับ
ย้อยมาขึ้นแดนหน้า อุ้ยจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้ยผู้ตัดสินครับ เป่าแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษครับทางด้านของ อุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับโดย ออสการ์พาเป้ยิงจังหวะนี้ครับโอ้โห เรียบร้อยครับ อุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับพิทักษ์พงษ์จังหวะนี้ครับ และผู้ตัดสิน เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันเมืองเลยยูไนเต็ดที่สามารถบุกมาชนะเจ้าบ้านอุบลคุณพัฒน์เอฟซีไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ